วันนี้นะครับพาเด็กมาพักที่วิลล่านะครับวิลล่าที่จังหวัดตรังนะครับ
ป๊า ป๊า
ครับ
น่าอยากให้ป๊าป๊า น่าอยากให้ป๊าป๊าเล่นด้วย
ฮะ ได้ลูกเดี๋ยวป้าละมาดแป๊บนึงนี่ครับนี่คือสภาพโรงแรมนะนี่เป็นวิลล่า
น่าอยากให้ป๊าป๊าโอ
ได้ลูกนี่เดี๋ยวป้าไปแรกครับนี่ป้าท้ายบรรยากาศวิลล่านะครับ นี่ครับมาพักวิลล่านะครับนี่บรรยากาศห้องน้ำมีตู้เย็นนะครับ ห้องน้ำก็ค่อนข้างจะสบายนะครับมี น้ำนะครับแล้วก็มีนี่ครับ มีลูกเป็ดด้วยห่านคู่ครับห่านคู่ครับบรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีนะครับนี่ไปเดี๋ยวพาน้องหน้าไปเล่นน้ำน้องหน้าเดินตามป้ามาเร็ว
น่าอยากให้ป๊าป๊าเล่นด้วย
มา มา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 เร็วมาเร็วลงมา นี่เป็นสระว่ายน้ำ
ป๊าเล่นด้วย
ป้าเล่นด้วยไม่ได้หรอก ป้ามาเล่นน้ำได้เดี๋ยวคืนนี้ก็จะมี ปิ้งย่างกันด้วยนะครับนี่ครับนี่ก็เปิดสระน้ำแล้ว น้องมาเร็วน้องมาเร็ว อันนี้โรงแรมนี้วันนี้เราเหมาแล้วนะครับมีพวกเราทั้งนั้นเลย มาเร็ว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  เร็วไม่ต้องเย็นแล้ว เอามาใส่รองเท้าไหมไม่ต้องใส่ก็ได้หรือว่าจะใส่ดีกว่า เจ็บตีนเจ็บตีนมันเป็นก้อนหินนี่ เอามาเดิน ถ้าน้องไม่เจ็บตีนน้องก็เดินเลยเดี๋ยวไปเล่นน้ำกับบากอาดิน นี่ครับห้องน้ำครับนี่ มีตรงนี้สระผู้ใหญ่ครับลึกประมาณ เห็นว่า2 เมตรกว่านี่ห้องบรรยากาศห้องเรา นี่ครับเชอรินนะครับเชอริน มีต้นไม้นานาพันธุ์ครับ เชอรินวิลล่าเฮาส์นะครับแต่งตัวให้สะอาดนะครับ ไปมาสระเด็กสระเด็กสระเด็กอยู่ตรงนี้เดินตรงนี้ก่อนเจ็บตีนไหมลูก มีม้าลายด้วยม้าลายม้าลาย มีม้าลายด้วยอะไรลูก อะไร เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้ มีซุ้มหัวใจด้วยมีดอกซากุระด้วยนะครับดอกซากุระ ไปเด็กๆเด็กๆมาเล่นน้ำนี่สนุกจะตายเร็วเร็วเร็ว เอาเดี๋ยวพี่ห้าอุ้มเดี๋ยวป้าอยู่แก่ๆไม่ต้องกลัวไปเร็ว โอ้โหน้ำเยอะจังเลย โอ้ชากิล่าก็สนุกจังเลย ลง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  นี่ป้าดูอยู่ไม่ต้องกลัวลงไปเล่นเลยครับ ใจรถใจรถครับ เราจะเอาใจรถนะครับ <laughs> ต้นมะพร้าวครับได้บรรยากาศของ สวนเขตร้อนนะ จ้า มีเสือด้วยเอาเลยมีซากิล่ามีเสือสองตัวเสือสองตัวอยู่บ่อเดียวกันไม่ได้ อ้าว โอ้ยนู่นลอยไปนู่นเลย ครับเอาเลยเลยลูก เดี๋ยวจะฝึกเดี๋ยวสักพักเราจะฝึกการ ว่ายน้ำกันนะอันนี้เล่นสระเด็กไปก่อนนะสระเด็ก น้ำใสมากครับ บรรยากาศต้นมะพร้าวโอ้โห เอากระโดด โอ้โหพี่อากระโดดนะครับพี่อาใส่เสื้อชูชีพด้วย นี่ต้นมะพร้าวชอบต้นมะพร้าวมากเลย ให้บรรยากาศของความสดชื่นนะ โอ้ตุ๊กตาเข้าป่า อาบแดดแดดก็ไม่มีวันนี้ วันนี้แดดไม่ออกเลยนะ แดดไม่ออกเลย <laughs> สนุกจังเลยนะเด็กๆเนาะ นี่เป็นบรรยากาศตอนตีสองครับ บ่ายสองแต่ว่าพอแดดไม่ออก นี่มังกิดสาดน้ำแล้วมังกิดสาดน้ำแล้ว มีคนเข้าใจว่าตีห้ามีคนเข้าใจว่าตีห้าครับตีสองอยู่เลย โอเคครับ สวัสดีครับ